และสุดท้าย ฉันก็เก็บ skin นี้ทันจ้าตบมือ Oh my god Oh my god Oh my god is come back she is come back ก็นี่เป็น skin เอสเตดเนาะคือฉันไม่เล่นนานมาก คือฉันแตะนางล่าสุดตอนไหนรู้ปะคลิปเอสเตดออกเวทอะอืมคืออยู่ในช่องอะคือเก่ามากแล้ว คือสื่อนะว่านานมาก ก็ต้องปัดฟงปัดฝุ่นเอาน้องออกมาเล่นบ้างเนาะหาดูถ้าเปิดตัวอีกรอบ คืองงป้าระดับ special แต่ฉากเปิดตัวเหมือน epic คือแอนิเมชันเปิดตัวจะเวอร์ได้ขนาดนั้นคะเจ๊เฮ้ย คือรู้ได้ไงว่ามันเวอร์พี่ อ๋อ ดูได้จากความกระตุกของฉันเองค่ะ ก็ไม่แพร่มเยอะ ก็ไม่พูดเยอะ ก็กดเล่นเลยค่ะยายๆเอาดีๆนี่รอบที่สามแล้วนะ ให้ดูอยู่อย่างนั้นฉากเปิดตัวงงมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่งงก็คือเอเตเขาเล่นสายอะไรเขาเล่นอะไรกันวะงงมาก คือของฉันเล่นล่าสุดคือออกเวทไง คือมันฉ่ำไปเลยไง เออ ก็กลับมารอบนี้ก็ต้องเคารพในตัวเองมากขึ้นนะคะ ต้องเล่น heal ค่ะ อย่าไปดัด mage เนาะ เดี๋ยวจะโดนเบิ้ลด่าเอา ไม่ตลกด้วยเด้อ ส่วน spell นะคะเอเตส่วนใหญ่ใช้ล้างกัน แต่ฉันเอา heal ค่ะพอดีว่าอยาก
ค่ะ
heal แบบบึมบัมซอมบี้ you know you know อ้าวบุมบัมซอมบี้โอเค โอเค I am speaking English fit fit to you คือเป็นไรก่อน ส่วนนี้ก็หน้าปกคือแบบ Oh my god มันแบบว่ามันหล่อกินใจ มันเห็นแล้วมันแบบเห็นแล้วมันแบบ Oh my god you can't talk to me อ่ามาดูโมเดลในเกมกัน ก็มีความแบบว่ากลิ่นอายความเป็นร่างต้นอยู่นิดนึง แต่ถ้าโดยรวมแล้วรวมกับ skin อื่นนะ ฉันรู้สึกว่า skin นี้คือโมเดล เลิศสุดๆ โอเคมาซุ่มกันมาซุ่มกัน เรามาซุ่มกันดีกว่า แล้ว carry วับไล่วับไล่งงมากไม่เล่น นี่พี่จริงจังนะคะเนี่ย โอ้โห ฝั่งโน้นเปิดเลยเหรอโอ้โหเวอร์มาก แม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่อ่ะแม่ดูอยู่แม่ฮิวอยู่ ยิงไปเลยลูกยิงอย่าส่งสติ๊กเกอร์ใส่เขาสิอีดอกเดี๋ยวเขาโกรธแล้วเขาแรงกว่าเธอว่าแต่เขาเจ็บนะน่าเขาเจ็บมากเลย แต่ carry กูก็เจ็บไง โอเคค่ะ ไม่เจ็บแล้วไปต่อหุยเลือดมันปริ่มมาก แต่ก็เอาไม่ลงถึกมันว่ามันควายเลือกเป็นนกซะนะอุ้ยฮายามาแล้วยังไงต่ออ้าวสวยมากก็ไม่ก็เดี๋ยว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 อีดอกเกือบตาย อะไรอะกำลังไปช่วยจ้ะแม่ เอาอีดอกตายหมดเลย แล้วอีพวกนี้มาทำอะไร งงมาก Say hi hello kitty ค่ะ เนิร์ดไปอีดอกโดนเกาดักหนู เจ็บไหมล่ะ แค่ละสิ ว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวอีอะอีดอกสเตนเอากูออกไป เอากูออกไป เอากูออกไป กูหิวสู้ กูหิวสู้มากมาก สู้มาก สู้ไม่สู้แล้วอีดอก <laughs> เฮียอะไรเนี่ยอีดอก เออ แต่เพื่อนเราก็มานะ อีนางพวกนี้มันไม่รอดแน่ค่ะ คือมันเสียจับไปแล้วด้วยไง หายา carry mage ไหลช่ำหวานปาก แต่ได้ตัวเดียวนะคะ ผลสรุปก็ได้อยู่แหละ พูดตามตรงนะ กูรำคาญมึงมากเลยอีนก ตัวเดียวเลย คือรู้ตัวปะรู้ตัวมั้งไหมพูดอยู่นะรู้ตัวไหมคือมันเป็นไรก่อน มันมั่นใจอะไรขนาดนั้น หมายถึงตัวที่ฉันเองเนี่ยนะมั่นใจอะไรขนาดนั้นอีดอกว้ายนี่ carry กูมั่นใจผลลำค่ะเต้นยิงค่ะเออเลิศว้ายได้มาสองตัว oh my god
สวยมากค่ะพี่ชายในเจล
โอ้ยแกฉันมาแล้วแม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่ไปเลยลูกไปกัดมันเฮ้ยมันจะบินน่ะทำไมอ่ะทำไมจะบินให้ได้เลยอ่ะอ้าวอีดอกตายเลย แล้วแม่นี่ใครคะ งงมาก ดูจากทรงน่าจะอยากกินปูมากเลยนะคะนี่ดูไม่รู้เลย
เนี่ย
ตายไปซะ ตายดิ ตาย ตอนนี้ทีมเราก็มั่น มั่นแบบไม่รู้จะมั่นยังไงแล้ว ถ้ามั่นกว่านี้เดินไปจบบ้านเขาได้เลยนะ อันนี้คือเรื่องจริง พูดจริงดู มีภาพประกอบค่ะ เออ แล้วเพิ่งเห็น ulti ulti สวยนะเนี่ย เห็นเป็นหนังสือสมุดเมื่อกี้อะอืม เห็นสมุดแต่ไม่เห็นปลาค่ะโทษที โอเค ฉันเกิดแล้วก็พา carry ดันต่อเลย ไม่คิดไม่เลิกค่ะ ไม่คิดไม่เลิก แต่อย่าให้ดิฉันคิดก่อนเพื่อนก็พออันนี้จังไฮกาเดดาสกีไปสไปไปให้พ้นสักทีรัก ฉันจะลงโทษเธอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันอะอะไรกัน พูดสิอะไรกัน นี่ค่ะ carry ฉันไม่ตายนะคะ เพราะว่าฉันหิวแรงมาก จงขอบคุณฉันซะ ชมสิว่าฉันซับดีแค่ไหน ชมสิ ชมออกมาเลย พูดออกมา โอ้โห นี่ไงบอกละ คือถ้ามันตีป้อมใหญ่ได้เขาตีไปแล้วเว้ย ใช่ไหมคะพี่ฮายา โหเล่นคนเดียวเลยไหมล่ะ ยก map นี้ไปนั่งเล่นในบ้านคนเดียวเลยไหมล่ะ ไม่ต้องมาเล่นหรอกในเกมอ่ะ เอาเอาแล้ว mage กู เอาเอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีดอกจะตาย อุ้ยแล้วใครอ่ะ ใครล็อกหัวจ้า ใครเอ่ย ใครกันนะว้ายแล้วมันมาจริงคอมันมั่นอะไรก่อน mage ฉันเลือดเต็มหลอดแล้วจ้า เลิกเนาะเลิกหิวก่อนเนาะ ไปค่ะ ตายค่ะ ตายสิ เอ้าไม่ตาย เอ้า พวกเราถอย ถอยโกนอีดอกเลิกมั่น แต่ถ้ามันยังเดินตามอยู่นะโอ้ยอีนกยังไม่เลิกใช่ไหมชีวิตนะ โอ้ยมีแต่คน flicker ใส่อีดอกจะบ้า เออแล้วอีนกตาย mage คุณเลิศเกินตามมาสิ แน่จริงก็ตามมาเลย เอาขีดหมดนะนะ เอ้า
ไปค่ะพวกเราบุก
เหลือแค่คากุระตัวเดียว จะกลัวอะไร เฮ้ยหนูโดนตาเนี่ยหนูเจ็บแบบพี่ชายเนี่ยเจ็บหนูเจ็บมากเลยค่ะ เสียงคำแบบใหม่อย่าเพิ่งตกใจกันค่ะเฮ้ยแล้วฝั่งนู้นมันเสียสติไปแล้วจริงๆนะ คือจะเอาให้ได้จะเอาให้โดนเลยใช่ไหม ฉันถามใช่ไหม แล้วกูจะดราม่าทำไม งง เดี๋ยวคุบุคะใจเย็นค่ะ เหมือนได้ยินอีดอกรถว่าโอเคค่ะคุบุคะมาตีป้อมกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะคุบุคะ มาค่ะคุบุคะ ป้อมอยู่นี่ค่ะคุบุคะ คุบุ อ๋อมาแล้วกูจะบ้าโอ้ยฉันโดนตันนะคุบุคุบุต้องช่วยฉันนะเอาเอาอีดอก flicker มารับปลาด้วย ฝั่งนู้นมันเริ่มมีตัดเลือดกันแล้วอะแล้วก็บึ้ม โอ้ยทำไมแรงกันจังเลยวะงง กลับมาเยือนอีกรอบนึงค่ะคุบุคะว้ายคุบุคะกูโดนตันอีกแล้วคุบุคะกูหิวขู่กูหิวขู่กูไม่หิวสู้เพราะกูหิวไม่ขึ้นเอาสิยังร้อนอยู่เลยจ้าอะไรวะน่าเดี๋ยวอะไรอะพี่ฮายาบูสับคะตอนนี้เราก็ได้หลอดมานะคะคุบุค่ะว่าแต่หลอดกูไปไหน เดินมาทำอะไรตรงนี้คะงงคือจะจบได้ยังคือแบบอืมหิวจนเหนื่อยละหิวจนแบบตัดเลือดมันเยอะเกินไปละมันเริ่มหิวไม่ทันแล้วมันเริ่มลางไม่ดีแล้วนะอ้าวตายหมดอีดอกตายหมดอืมไม่รอดอืมตายหมดอ๋อยังอยู่ยังอยู่คุบุคะอย่าต่อยฉันสิคะหนูเจ็บค่ะคุบุคะคุบุคะเอาเลยค่ะคุบุคุบุฮายาบูสับเอาเลยค่ะเลิศค่ะ ว้ายคุบุโคตรเลิศได้ mega kill oh my god สวยงามมากเจ๊เราชนะกันเลยค่ะคุณคุบุ และกิจกรรมนี้นะคะ ฉันก็สามารถแลกได้แล้วเหมือนกัน ก็มาลุ้นค่ะว่าจะได้ skin ตัวอะไรกันเนาะ เพราะว่ามีเยอะมาก โอเค ไปลุ้นกันเลย let's go อ๋อยังยังยังไม่เปิดยังไม่เปิด อ่ะ เริ่ม เอาเอาให้เลือกเหรอ เอ้า เอ้า ก็คิดว่าสุ่มอีดอกเออเลิศเกิน อือหือแล้วตัวอะไรมันน่าแลกมากวันนี้เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ฉันเล่นเป็นเลย ขอโทษนะ คือเอาตัวไหนดี คือมันเหมือนกันหมดเลย มันคือคือมันกันหมดเลย อ่ะ ตอนนี้คือเริ่มลิ้นพันละอ่ะ อย่างน้อยก็เลือกวาเรียมา เพราะว่าน่าจะเล่นเป็นสุดละ กับ skin หน้าเทาของเจ๊เออเจ๊ไม่ได้หน้าเทาแต่เจ๊แค่โบกปูนเยอะไปหน่อยนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกมอ <laughs> เลิศเนาะโอเค แล้วตัวนี้ฉันเห็นว่ามีคนขอมาฉันจำได้จ้ะขอมานานมากแล้วล่ะ ฉันเพิ่งทำ <laughs> เลิศเกินน้องอีฟของเรานั่นเองนะคะยายๆเออแกแล้วฉันเห็น skin แสงดาวนางคือฉันอยากได้มากทุกคนสวยมากคือเกมเติมอะแต่พอเริ่มติดตามข่าวใช่ปะอยู่ดีๆอ้าวเป็นตัวอะไรไม่รู้อ้าวเดือนหน้าก็อ้าวตัวอะไรไม่รู้อีกอ้าวงงมากคือตอนนี้บอกตรงว่าเริ่มท้อในการรอ skin นางละทำไมอ่ะอีฟไม่ใช่ลูกป้าหรอ ถ้าพูดตามตรงนะ ตามที่เห็นก็คือน่าจะใช่ เสียใจ แล้วอีฟอะฉันมี skin นี้ของนางอยู่เป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ใช่ปะ
แต่ฉันไม่เคยใช้เลยค่ะ
เพราะรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันดูบางอะรู้สึกเล่นแล้วมันไม่ชิน ส่วนตัวชอบสีม่วงมากกว่าเหมือนร่างต้นนี่แหละเลิศละ แต่ว่าแสงดาวนางอาจจะมาตอนไหน คือรอจนรากงอกแล้วเจโอ้โห อะไรกันเนี่ยทำไม skin เขาแลดูจัดเต็มกันจังเลยอะงง ส่วนดิฉันก็ยังเป็นเถาวัลย์ที่เลี้ยวรถอยู่ ขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเอา skin แสงดาวคืนมาได้ปะคือรอนานมากเลยเว้ยพี่ขนมปังอะนะจริงอะแกโหแล้วตัวนางไม่มีอะไรเลยนะแค่บีบสิวอย่างนี้ คือเป็นตัวปล่อยจอยอะแต่ถ้าเจอตัวล้วงแบบหลิงเฟนนีกูซิออนนี้ไม่จอยนะขิดอย่างเดียวเลยนะโอ้และอีนางนี้มาเอาอะไรคะมันมีอะไรมันมีอะไรเลนกลางมันมีอะไรอ๋อมีสิวอ๋อมาให้บีบเล่นเนาะเออเลิศจัดการมันซาสึเกะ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 ได้เอาพันปักษาปักหัวมันโอเคเธอนั่นแหละโดนปักซาสึเกะคุงมาบนบ้างอะไรบ้าง feel เยี่ยมบ้านเด็กไลลาหนูมีสิวนะลูกขอยัดเหมือนจอนสันค่ะว่าจอนสันหน้าเนียนแล้ว
อุ้ยทุกคนเห็นไลลาป้าอุ้ย
น่าอีดอ่ะอ๋อแล้วคืองี้ฉันกลับมากลางเว้ยเดินมาเจอนารุโตะโตะโตะมันแปลงร่างใส่กูด้วยอีบ้าโอ้แล้วมันแรงมากมันถึกมากมันเหมือนว่ามันคว้าอ้าวโอเคกับคำเออนี่ถึงคราวซาสึเกะกูบ้างค่ะอีนางนั่นต้องกิดกะต้องกิดกะเออโดนมาโดนกลับไม่ก็
อุ้ยแล้วจอนสันมันเป็นอะไรกับฉันมากไหมวะ
คือสิวรถมันเยอะหรอคือรถเป็นสิวหรอ
คนนี้ก็บีบไม่ไหวไปเข้าอู่ไหมลูก
เอออีดอกกูบ่นปุ๊บหนีเลย
แล้วเลือดไลลาคือแบบใกล้ตายขนาดนั้น
โอเคค่ะแต่ carry กูตายเลย
เฮ้ยอยากได้นะคือแบบดูเลือดมันดีทุกคน
ออมแบบออมนิดหน่อยไม่เห็นหรอกเนียนเวอร์เห็นสีดอกเป็นเตี่ยเลยนักจอนสันอีดอกคือมันอยากใส่ใจขนาดนั้นเลยเรื่องเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยใส่ใจขนาดนั้นจะหยุดไม่หยุด ไม่หยุดค่ะดูทรงแล้วไม่หยุดค่ะคือมั่นต่อมั่นเรื่อยๆมั่นต่อไปมั่นแบบไม่สนใจใครเพราะฉันนี่แหละมั่นใจเอาพี่ตายพอจะอ้อมมาเอาจอนสันเจออีหัวฟ้าต่อคือแบบโอ้โหมึงผัดกันเฝ้าเวรเหรอคือทำงานกันเป็นระบบเกินมามึงมีสิวตรงไหนกูบีบหมดมาสิเฮ้ยพี่แกนเจอค่ะมันจะตายแล้วค่ะจัดการมันได้ป้าคือน่าได้มากเลยอะเต็งวิ่งตามฉันหนีเมื่อกี้อะคือหนีทำไมก่อนงงมากโอ้กิดไปกะแล้วเลนล่างเขาจัดปาร์ตี้แหมไม่ชวนเลยนะปาร์ตี้บีบสิวหรือเปล่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขนาดนี้เลยเหรอคือปาร์ตี้นี้มันโหดขนาดนี้เลยเหรองงมากหนูมีซิวที่ล้างไม่หลก หนูเอาไหมลูกเดี๋ยวบีบให้เออเลิศนั่นแหละอืมไม่ได้ช็อตนั้นคิดอยู่ในใจว่าตามต่อดีไหมแต่ว่าไม่ดีกว่าไปเอาอีชูกับจอห์นสันดีกว่าอ่ะโป๊กไปเจอจอห์นสันขับรถหนีเออแต่หนีไม่พ้นไง
คือ
กูเนี่ยหนีไม่พ้นกูตายค่ะเชี่ยอะไรเนี่ยมาฟ้าทีมหล่อนก็คือทีมฉันนั่นแหละค่ะเอาเลยค่ะพี่ซาซือเดี๋ยวนี้โซนให้อ้าวกูบุกามารัดได้ค่ะทำไมทำไมเป็นงั้นล่ะคะกูบุคะแล้วโอ้ยบทไม่มีเลยสแม่เพื่อนทำหมดเพื่อนเอาหมดทุกหน้าที่ทุกสถานการณ์เอาหมดไม่เหลือค่ะไม่เหลือให้คนรับจ้างบีบสิวเกือบโดนชนอีดอกบุรุนเวอร์เซลเม็ดอ้าวโคบุค่ะหมาตัวนี้มันควัดฉันต้นเกมค่ะโคบุจำได้ค่ะโกลเด้นเก้าหางแล้วนางนี่เดินมาเอาอะไรคะมาเอาอะไรก่อนมันมีอะไรน่าสนใจอ๋อเป็นสิวเป็นสิวที่หลังด้วยว้าว
คือ อุ้ยได้จอนสันอีกนะยี่ดอกโจทย์กูเลยนั่นน่ะ
คือเป็นไรคะโคบุ
ว้ายแกแล้วมันจะขึ้นรถหนีแก
อ้าวเอาเดี๋ยวเอาอีหมาโกลเด้นมาแกอีหมาโกลเด้นมานั่นนั่นโกลเด้นไหมละมึงโกลเด้นเก้าหางอีดอกว้ายแม้ว่าจะเป็นโกลเด้นแต่หนูก็ไม่เล่นค่ะน่ากลัวน่ากลัวแม่คะบีบสิวกลัวกลัวแล้วกลัวกลัวกูช่วยอยู่นี่โกลเด้นก็มีสิวแล้วคะว้าวซ่าเฮ้ยสองคนนี้อยู่ด้วยกันเป็นแล้วหรอว้าวไม่ผัดกันเข้าเวรแล้วเนาะเออดีค่ะกูจะได้บีบสิวทีเดียวสองคนเออไม่ดีแล้วค่ะเพื่อนกูตายแล้วค่ะ
ไม่นะซาสึเกะเกเกเก
ว้ายมึงใครมึงไม่ใช่ซาสึเกะมึงไม่ใช่นารูโตะแต่มึงเป็นใครโอ้โห flicker ใส่กูด้วย
พี่ดาราช่วยด้วยช่วยด้วยเออเลิศช่วยด้วยขอบคุณมากกูไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่เหอะ
เนื่องจากช่วยฉัน thank you นะฮะ
ใครมันอยู่ในดงวะน่ะ
อ๋อเจ้าหญิงรองเท้าแก้วกูเองแหละเป็นไงล่ะเจ้าหญิงกูแปลงร่างได้ด้วยอีสองตัวนี้ก็เลิกมั่นค่ะเลิกตามเจ้าหญิงกูได้แหละไม่เล่นนะคะไม่เล่นกับระบบเจ้าหญิงนะคะไม่นะคะ
อุ้ยโกลเด้นอีโกลเด้นมาอีกแล้วอีดอก
อีนี่เป็นไรนักอีจันดานมาอะไรคะโอ้โหแล้วมันค้างมากแบบไม่มีใครหยุดอยู่ค่ะเซเลน่าเจ้าหญิงกูหยุดไม่อยู่แล้วเอาไปด้วยเวนา with you
วะกูโดนชนหอยเอาไปก่อน
กูตายไหมน่ะกูตายไม่ตายจ้ากิ๊ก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 ดิฉันไม่ตายอ่ะก็เศร้าหน่อยนะอุ้ยช็อตอีกแล้วไม่ตายอีกแล้วจ้าก็เศร้าคูณสองไปนะคะแต่
คือกูรอดได้ไงอ่ะว้า
ลูกอีนอ
แล้วซาสึเกะฉันนะแกโคตรจึงโคตรเปรี้ยวโคตรเซียว
อืมลิ้นโคตรพันเลย
แล้วก็ตายจนสั่นค่ะตามระเบียบตายปะไม่ตายอยู่
ว้าวโกลเด้นกับยาม่วงกู <laughs> ดุเดือดมากเลยค่ะก็สรุปนะคะยาม่วงแพ้โกลเด้นไปว่าเขายาม่วงตัวเราก็ม่วงค่ะ
แล้วอะไรนี่อะไรอะไรนี่คืออะไรนี่
งงมากเลย
ของแถมเหรอรถแรกแจกแถมเหรอ
เมื่อกี้ยูดาราช่วยฉันรอบที่สองเอาไปเลยค่ะ thank you นะฮะ
เมื่อกี้กูเห็นรถเอาไม่รอดด้วย <laughs> ไม่ยูดาราเอาไม่กล้า
แล้วเดินมาตรงนี้อีนางชูเอาอีกแล้วค่ะอีนี่มันเคสเลือดขึ้นหน้าคือมันเป็นอะไรมากไหมมันมีสิวเยอะหรอหรืออะไร
ไม่บีบ
จ้างให้ก็ไม่บีบจะทำไมเหรอแตง
แต่นางดูเคนมากเลยนะ
คือเป็นไรอย่าเค้นอะไรก่อนเดี๋ยวมันเจอแกนเจอร์ฉันค่ะเคค่ะสรุปแกนเจอร์ก็โดนเจอให้มันจบเนาะ
แล้วเหมือนจะรอดใช่ไหม
ไม่ค่ะฝันค่ะเก็บเอาไปฝันเลยอีรอดรอดสะกดยังไง หออยรอด แล้วดูความเวอร์ของอีหมาโกลเด้นอืม คือคนที่ตายทั้งหมดในทีมเราอะคือตายอีหมาหมดเลย ใช่ค่ะรวมถึงแกนเจอร์กูด้วย ผลสรุปตายกทีมจบ อีชูมันเอาอีกแล้วคือบทมันเยอะเกินไปแล้วนะ คือมันเป็นไรขยันออกบทขนาดนั้นเลยเหรอ
ตายสักทีนะอีดอก
แล้วข้างหลังตรงนั้นนะใครอีกวะนะอ๋อ mage ฉันเองเฮ้ยเขาก็ mage เราก็ mage ใคร mage โอ้ช่างเหอะอย่าเพิ่งใส่ใจ
อุ้ยอีนารูโตะโดนตัน
เวอร์นะ แต่กูมาไม่ทันไง
แล้วจอห์นสันไปไหนอะ
อ้าว น้องไลลาจ๋าอยู่คนเดียวใช่ไหมล่ะจ๋าน้อง ก็โดนจิ้มสิวที่หลังตายไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นเห็นอะไรบางอย่าง จ้วงตามหาเลยา <laughs> เจอตัวแล้ว แล้วคือดูมันนะ เออเจอหน้าปุ๊บแปลงร่างเลยอีดอกพิจิเคียวหรือเซเลอร์มูนจ้ะทรงนี้ อุ้ยอะไรอะรอแค่นี้ก็ไม่ได้ ใจร้ายเกินไปปะตุ๋ยน้ำลายใส่เลยเหรอ เล่นแรงนะ เดี๋ยวก่อน มีคนยืนช็อตกันนี่อีดอกให้จบที่โดนจิ้ม
เอาไม่เกิดยูดารากูโดนอีกแล้ว เดี๋ยวน่าสงสารมากเลยอะ
คืองงอะทำไมแค้นกันขนาดนั้นนะเขาก็แค่จะนวดด้วยสายฟ้าปะ
ไว้เออเออไปเหอะ ไปเหอะ
ไปเหอะแต่ฉันไม่ไปทำไมอะไม่จบแค่นี้หรอกนะ ก็ยืนจิ้มตรงนี้ไปเลยอะยังไงต่อ อืม
แล้วตอนเนี้ยง่วงมาก ทำคลิปดึกมาก คือจบได้หรือยัง อยากจบแล้ว เลิศแล้วอีนี่เป็นโรคจิตนะ ชอบทำคลิปกลางดึก
ไม่รู้เป็นไรงง งงตัวเอง
ตีป้อม รีบตีป้อม เร็ว
เดี๋ยวฉันตีคนเองไม่เป็นไร ตีป้อมสิ ตีสิ เร็ว ตี ใครตีป้อมได้ตีสิ เออ ตีตีเลยอีฟก็อะไรประมาณนี้เลย ถ้าถูกใจกันแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะทุกคน แค่นี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย ช่วงนี้ต้องปรับปรุงตัวเองแล้วต้องแบบขยันทำคลิป
อุ้ยได้ M เลย อุ้ยไม่ก็
ก็อย่างนี้แหละนักบีบสิวดีเด่น